สวัสดีค่ะ เฮ็ดแนวกินอีกแล้วยายอิง มื้อนี้พี่อิงเฮ็ดอ่าขนมต้มโยนเนาะเป็นขนมโบราณชนิดหนึ่งพี่น้อง อันขนมต้มโยนจั่งใดก็คือ มีแป้งข้าวเหนียวเนาะมีแป้งข้าวเหนียวเคยเห็นบ่พี่น้องที่เขาอันขายอันเป็นเป็นลูกกลมๆแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยต้มโยนนี่คือต้มนี่อันนั้นแล้ว พี่อิงอันปั้นไว้แล้วเมื่อกี้นี่ บัดนี้มันลูกใหญ่โพดพี่อิง เนี่ยพอมันอัน พอมันสุกมันก็สิลอยขึ้น แต่ว่าพี่อิงสิปั้นลูกน้อยๆจักหน่อยหนึงค่ะพี่น้องบัดทีนี้ ก็คือ ใส่ขนมคือใส่ขนมใส่ธรรมดานี่ล่ะพี่น้องนี่ละนี่เนาะตอนนี้พี่อิง อ่ากวนใส่นี่ก็คือใส่ บักพร้าวทึนทึกนะจ๊ะ บักพร้าวทึนทึกแล้วก็ บักพร้าวทึนทึกเอามาจากไสพี่อิงก็เอามาจากเมืองไทยนั่นล่ะวังพี่อิงไปบ้านเมื่อกี้นี่ล่ะ นี่นะปั้นเดี๋ยวพี่อิงปั้นก่อนเด้อ ปั้นไปคุยไปพี่น้อง บัดนี้พอเสร็จแล้วเนาะเนี่ยเขาปั้นปั้นปั้นจ้ะ ใส่ขนมกะพี่อิงใส่น้ำตาลปี๊บเด้อค่ะแล้วก็บักพร้าวทึนทึก อัน เคี่ยวให้มันเหนียวใส่กันนะพี่น้อง ว่าเถอะบ่มีสัดส่วนว่าบักพร้าวเท่าใดยายอิง อันเอารสปากเฮาล่ะค่ะ เอารสปากเฮาเลยบักพร้าวเท่าใดน้ำตาลเท่าใดบ่มีสัดส่วนจ้ะยายอิงเอารสปากเจ้าของเลย นะคะมื้อนี้ก็ นี่เห็นบ่ปั้นแล้วก็โยนลงตุ่ม นี่แหละเขาจังเรียกว่าขนมต้มต้มโยนสมัย สมัยอัน คนเฒ่าคนพาเฮ็ดเนาะแป้งข้าวเหนียวเฮาก็มานวดนวดนวดนะคะ นวดแป้งข้าวเหนียว เดี๋ยวมันลอยขึ้นมานี่มันเริ่มลอยขึ้นมาแล้วพี่น้อง เห็นบ่ในกล่องนี่เจ้าสิเห็นบ่มันเริ่มลอยขึ้นมา พี่อิงกับ อันนั่นเนาะเนี่ยมันเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว ปั้นลงไปจั่งซี้มันบ่ติดหม้อบ่ยายอิงบ่ค่ะ เดี๋ยวอันพอมันสุกแล้ว มันสิเริ่มลอยขึ้นมาเด้พี่น้อง อ๋อปั้นไปแล้วหน่วยหนึ่งแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ นี่แล้วก็มีบักพร้าวนี่ค่ะ บักพร้าวขูด แต่บักพร้าวขูดอันนี้มันจะอยากอ่อนจักหน่อย เพราะว่า พี่อิงก็เอามาพร้อมกันละมันอันให้น้องเคยเอาลงก่อนที่พี่อิงสิกลับมาบ้านนะคะ บัดที่นี่ขูดก็แยก อันใดมันอ่อนอันใดมันพอทึนทึก บัดที่นี่บัดอันนี้มันเป็น อ่อนโพดพี่อิงก็เอามานึ่งแล้วก็โรยเกลือจักหน่อยไว้เป็นหน้ามันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเด้อ ว่ามันเป็นจั่งใด นี่ละเอาปั้นไปพร้อมกัน เพราะว่า ยายอิงปั้นไปคุยไปนะพี่น้องเนาะว่าได้มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งกันโดนๆค่ะก็ลองเฮ็ดมื้อนี้อันช่วงนี้พี่อิงก็ สิกลับมาเฮ็ดคลิปมาเฮ็ดหยังเฮ็ดคลิปสั้นคลิปยาวอะไรก็ว่าไปนะพี่น้องเนาะนี่ปั้นนี่ก็ปั้นอย่าให้มันแตกแค่นั้นล่ะค่ะ ปั้นจังใดว่าซั่น ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็อย่าให้มันแตกแค่นั้นล่ะพี่น้องแล้วก็โยนตุ่มลงน้ำเลย บัดที่นี่โยนไปได้จักหน่อยเดี๋ยวมันก็สิ อันนั่นขึ้นมาดอกเฮาก็ตักพอมันลอยขึ้นมาแล้วเฮาก็มาตัก นี่ซ้ำนี่พอดี ตักขึ้นมาเดี๋ยวเดินมันลอยขึ้นมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าพี่อิงว่าไฟมันสิ ไฟมันสิร้อนไปบ่เดี๋ยวพี่อิงลดไฟจักหน่อยนึง เอาตักก้อนที่มัน ลอยขึ้นมาแล้วนี่เห็นบ่เห็นลอยขึ้นมาคือลูกชิ้นนี่แหม่ อันแม่พี่น้องมันลอยขึ้นมาสิ นี่แสดงว่ามันสุกแล้วล่ะ นะ สุกแล้วจ้ะทีนี้ลอยขึ้นมาแล้วเฮาก็เอามาคลุกกับ บักพร้าว อืม อันนี้ลอยขึ้นมาแล้วนี่ เอามาคลุกกับบักพร้าวแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้ยุ่งได้ยากอิหยังดอกขนมต้มโยนนี่ ง่ายสุดแล้วล่ะ อืมเอานี่บ่ อันก็คลุกคลุกเบื้องนี่ ใส่มือโลดละเพราะว่ามือเฮาเนี่ยอัน มันอัน นั่นแล้วเฮาล้างแล้วก่อนเฮาสิเฮ็ดนี่ก็สิเป็นลักษณะนี้พี่น้องก็เอามาวางไว้ นั่นเวลาสิกิน แต่ว่าบักพร้าวนี่มันเป็นบักพร้าวที่ว่า อัน ว่านั่นปานใดเป็นบักพร้าว มันต้องเป็นบักพร้าวทึนทึกหรือบักพร้าวแก่แล้วก็ขูดมือนะแต่พี่อิงนะได้เป็นได้บักพร้าวอ่อนได้บัดนี้ อ่ะได้บักพร้าวอ่อน แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ หวด หวดหวดหวด แซ่บ เห็นไหม อัน ที่เหลือถ้าสมมติว่าใส่มันเหลือพี่อิงก็สิปั้นเป็นไอ ขนมใส่ไส้พี่อิงสิเฮ็ดขนมใส่ไส้ต่อมีสองไส้ก็สิเฮ็ด อันใส่หวานอันนึงแล้วก็ ใส่เค็มพี่อิงยังบ่ทันได้เฮ็ดใส่มันใส่เค็มน่ะ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นใส่หวานได้นี่ล่ะพี่น้องก็ต้มมัดมัดมัดจังซี่ล่ะ อัน อยากกินหยังก็ เฮาก็ต้องสรรหาเฮ็ดเอาวันเถาะวัตถุดิบอันใด เอามาได้พี่อิงก็เอามาเด้พี่อิงก็ถือ ขนอันขึ้นเครื่องมา เอาบัดนี้สิเว้าเด้อพี่น้องว่า เอามาจังใดมันจังบ่บูดยายอิงบักพร้าวขูดเจ้าแหมว่าซั่นบักพร้าวที่ว่าบักพร้าวทึนทึกหรือบักพร้าวหยังเนี่ยเจ้าเอามาจังใดมันจังบ่บูด มันมีวิธีเด้อพี่น้องวิธีที่สิเฮาสิเอามา อ่าสมมติว่าเฮาอยู่ยังพี่อิงอยู่ประเทศอังกฤษเนาะ พี่อิงเอาบักพร้าวมาจังใดว่าติมันจังบ่บูดก็คือว่า อันแป้งติดมือ ก็คือว่าอัน พี่อิงขูดแล้วแม่นบ่ พอเฮาขูดขูดขูดแล้วเนี่ยบักพร้าวเนี่ยบ่ว่าอีเป็นบักพร้าวอ่อนบักพร้าวแก่หรือบักบักพร้าวทึนทึกเนาะเฮาสิเอามาเฮ็ดใส่ขนมมันเถาะ พอเฮาขูดแล้วปุ๊บ พี่อิงสิอันใส่ถุงค่ะใส่ใส่ถุงถ้าเจ้ามีอัน อันซีลถุงซีลสุญญากาศนั่นน่ะแห้งดีพี่น้องซีลสุญญากาศน่ะแห้งดี บัดนี้พอใส่ซีลสุญญากาศแล้วปุ๊บแม่นบ่เฮาเอาใส่ช่องแข็งเลยค่ะ นะคะก่อนที่เฮาสิเดินทางมื้อหนึ่ง คืนนั้นน่ะคือว่าสมมติว่าเจ้าอีเดินทางมื้ออื่นจังซี้อย่างพี่อิงอีเดินทางมื้ออื่นพี่อิงก็ เอาบักพร้าวจากสวนพี่อิงน่ะลงมาแล้วก็มาขูด ขูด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 เสร็จแล้วพี่อิงใส่ ใส่ถุงพลาสติกในคืนนั้นนะก่อนสิเดินทางหรือว่าเจ้าสิเฮ็ดก่อนไว้นั่นก็ได้แต่ว่า พอเจ้าขูดเรียบร้อยแล้วเจ้าแพ็คเรียบร้อยแล้ว ให้เจ้าเอาแช่แข็งไว้เลยบักพร้าวนั่น นะคะบักพร้าวที่ขูดบักพร้าวสดที่ขูดแล้วนะแช่แข็งไว้เลยบัดนี้พอแช่แข็งปุ๊บ อัน พอสิมาพอสิเดินทาง เฮาสิเดินทางแม่นบ่ อัน กะเอามาแพ็คใส่ถุงพลาสติกอีก นะคะเอามาแพ็คใส่ถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งก่อนที่สิใส่ถุงพลาสติกนั่นให้เอากระดาษจังซี่เด้อพี่น้อง นี่ กระดาษอันนี้กระดาษไอ้ คิทเช่นโรลเนี่ย อันซับ คือแพ็ค อันกับถุงบักพร้าวเฮาอีกรอบหนึ่งก่อนเพื่อเป็นหยังจะเอากระดาษก่อนที่เฮาสิเอาลงถุงพลาสติกแล้วก็เฮาสิ อันมัดเอาบัดเนี่ยถุงพลาสติกนะบ่เป็นหยังเฮาบ่ต้องซีลสุญญากาศก็ได้ เพื่อเพื่อหยังเพื่อที่สิบ่ให้น้ำแข็งมันละลายมาถืกของเฮาอยู่ในถุงอันเอ่ออยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าเฮานะบ่ให้ความเย็นมันละลายออกมาแค่นั้นล่ะเป็นหยังจังเอากระดาษทิชชู่ซับๆไว้พี่น้องนี่ล่ะแล้วพอเจ้ามาฮอด มันยังสิบ่ละลายดอกมันยังอีแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เด้พี่น้องไม่เป็นก้อนน้ำแข็งอยู่แล้วก็ฟ้าวเอาไปใส่ช่องฟรีซ ไว้ ไปใส่ช่องแข็งไว้ แล้วเจ้าสิมีบักพร้าวอ่อนกินหมดปี พี่อิงเฮ็ดมาแบบนี้วันเถาะแล้วว่าอันใส่นี่เฮ็ดเป็นใส่มาเลยได้บ่ยายอิงเฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดเป็นแบบใส่มาเลยก็ได้ เนาะแล้วก็ อันผู้ใดคิดว่าเออมีเวลาอยากอยากเฮ็ดใส่ขนมมาพร้อมเฮ็ดมาโลดค่ะใส่ขนมนั่น อันแล้วก็เอาไปแพ็คสั่งที่พี่อิงเว้าล่ะไปแพ็คใส่อันช่องฟรีซไว้ให้มันแข็งพอสิมานั่นพอมื้อเฮาสิเดินทางสมมุติเฮาเดินทางตอนเช้า เฮาก็เอาออกมาใส่กระเป๋าแต่เช้าแต่ดึกเลยเนี่ยพี่อิงเดินทางออกจากบ้านล้อหมุนหกโมงพี่อิงก็ตื่นอาบน้ำอาบท่าเตรียมของเตรียมหยังเรียบร้อยแล้ว ของที่สิแพ็คอันที่พวกที่เป็นแข็งๆเนี่ยพวกแช่แช่แข็งนี่ พี่อิงเอาใส่ที่หลัง นะพี่น้องพี่อิงเอาไว้ที่หลังนั่นล่ะแล้วก็เฮาจังอันมาแล้วบัดนี้เฮาจังมีแนวกินเบิดปีเบิดชาติ จังพริกพี่อิงกับเบิดอันพี่อิงเอามากะมาฮอดบ้านเฮากะ มาอันตัดขวนตัดหยังเนาะตัดขวนตัดหยังล้าง ล้างน้ำเขาล้างอันแล้วก็ซับให้แห้งแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้ค่ะใส่ อันอัดเป็นถุงๆไว้ว่า ถุงละ อันซ้ำที่เฮาสิพออัน พอตำจั่งซี้เฮาก็เอาออกมาหรือว่าผู้ใดบ่ขยันแบบพี่อิงก็เฮ็ดเป็นถุงใหญ่ๆใส่ช่องแข็งไปโลดจั่งซี้คือก็ได้คือกัน นะคะอันนี้เป็นการเฮาอัน แบบว่าถ้าเฮามาซื้ออยู่ทางพี่มันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะอัน ไออันพวกผักพวกมีพวกอิหยังซี้นะที่เฮาเอามาได้พี่อิงก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ บักกงบักกอก อัน ผงชูรสผงชูรสนะพี่น้องพี่อิงเอามาเบิดค่ะ อันแนวกินนะแนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเอามาได้ก็เอามา อย่างอันหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มเป็นขวดจั่งซี้พี่อิงก็เอามานะคะเอามาได้ เฮาก็ถ้าสมมติว่า เฮาสิเอาแบบเป็นขวดเป็นหยังมาเฮาก็ซื้อ ซื้อไอ้อันนั้นกันกระแทกจักหน่อยพี่น้องอันใดที่มันเป็นขวดที่ย่านมันแตกจั่งซี้นะก็ให้ซื้อไอ้ โฟมกันกระแทกนะคะเวลาห่อขวดนะ นี่ล่ะพี่อิงอันจังมีอันนั้นมีอันนี้เฮ็ด ให้สู้ให้ลูกกิน สู้ให้ผัวกินเมื่อวานนี้น้องมิมเขาเอา บักพร้าวอ่อนที่แบบ ที่มันสดๆอยู่ที่บ่ทันได้เฮ็ดเป็นอันเป็นอันเนี้ยเป็นไส้นะเขาแบ่งออกไปครึ่งนึง เขาว่าเขาสิเฮ็ด อ่าเค้กมะพร้าวอ่อนว่าซั่น ก็เฮ็ดไปครึ่งนึงเลยพ่อเขาแซ่บหลายว่าลูกสาวเฮ็ดเค้กมะพร้าวอ่อนให้กิน นะพี่น้อง คันว่า มาแล้วย้านอดให้เฮ็ดแบบพี่อิง พี่อิงบ่ได้ย้านอดจักแนวพี่อิงมาอยู่นี่ มีความสุข มากับอยู่บ้านเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีความสุขคือว่าล่ะ เฮาอยู่อัน พี่อิงกลับไปก็คือพี่อิงกลับไปเยี่ยมพ่อแม่อันเยี่ยมแม่เฮาซื่อๆเยี่ยมน้องเฮาซื่อๆญาติพี่น้องทั้งพูนน้าสูงน้าสาวอะไรก็ว่าไปนี่เห็นบ่นี่พี่น้องคะนี่ นั่นแล้วเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ แซ่บแซ่บเด้เอามากินให้เบิ่งจักก้อนหนึ่งปั้นเรากินเองตัวเนาะเห็นบ่ อืม แล้วก็ อัน นี่เด้ใส่นี่ พี่อิงอบเทียนพร้อมนะคะพูดนะยายอิง ซื้อเทียนอบมาอบพร้อมอืม อบใส่มันนะคะเมื่อคืนเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดใส่แล้วก็ เปิด อืมใต้เทียนแล้วก็อบ อบใส่เขาน้อยนึง แต่ครึ่งชั่วโมงนี่แหละกว่าเทียนเขาสิอัน ควันเขาสินั่นเนาะ กลิ่นหอมอบเทียนบ้อง หอมแซ่บแซ่บ เฮ็ดเสร็จแล้ว ก็สิเอาไปให้พี่สาวนำ เพิ่น จากเพิ่นสิมักบ่มักก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าก็สิเอาไปแบ่งให้พี่สาวกินนำค่ะพี่สาว พี่สาวพี่พี่นับถือเพิ่นคือพี่สาว พี่วี อยู่บ่ไกลจากบ้านพี่อิงดอกค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาไปแบ่งให้เพิ่นนำจ้ะ แบ่งให้ลูกว่าจะกิน อืมยังบ่ทันนั่นดี อืมล่ะ บ่พี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม บ่อันเฮ็ดใส่นี่บ่เฮ็ดหวานหลายจ้ะเฮ็ดพอดีพอดีปากเฮานี่ล่ะอัน เฮาใส่น้ำตาลเฮาก็ซิมไปเรื่อยเนาะเออทั้งกินทั้งเว้ายายอิง เฮาก็ซิมไป ว่า เฮาสิเอาใส่หวานส่ำใดจั่งซี้นะ พี่น้อง คันอัน คันอันเฮ็ดนั่นใหญ่หลาย มันอีกัดบ่ได้มันสิเป็นสามสี่คำอยากให้กัดกัดแค่คำคำสองคำพอดีนะปะลดพอดีเลยเนี่ย แซ่บพี่น้อง อยู่ในตลาดเขาขายลูกเท่าใดผู้พี่อิงบ่รู้ว่าอัน เขาเจ้าขายเท่าใดแต่เห็นแต่เขาเจ้าอันเฮ็ดบางคนน่ะอยาก อยากได้อัน แบบนี้ได้บ่ยายอิง เอามันม่วงมามาผสมพี่อิงก็บ่แน่ใจเนาะว่ามัน มันอีโอเคบ่ ถ้าเอาสีมันม่วงน่ะเอาเอามันม่วงมาใส่เป็นสีน่ะน่าจะโอเคอยู่ แต่ว่าอย่าใส่มันม่วงหลายเพราะว่า เวลาเราปั้นพี่อิงว่า อย่าใส่มันม่วงหลายกว่าอันใส่ใบเตยได้เด้พี่อิงว่าใส่ใบเตยเป็นสีเนาะใส่มันม่วงเป็นสีเสียได้อยู่ แต่ว่าเราจะใส่หลาย เพราะว่ามันเนี่ยเนาะเวลาเราปั้นอ่ะ มันสิบ่ค่อยเหนียวเท่าอัน เท่าอันนี้ปานใด ว่าปั้นแป้งกะ อันนวดแป้งนะพี่น้องจ๋า ก็นวดแบบ นวดแบบใดวะติก็นวดแป้งข้าวเหนียวก็คือนวดแป้งอัน เฮ็ดอ่า บัวลอยนั่นล่ะ บ่ต่างกันดอกพี่น้องเฮ็ดแบบเดียวกันล่ะแป้งนะคะนวดนวดน้ำอุ่นๆเจ้าเอา แป้งข้าวเหนียวมาแล้วก็ เอาน้ำอุ่นลงแล้วก็ใส่น้ำทีละหน่อยนวดไปนวดไป แต่ว่าในแป้งนะ ให้หยิบเกลือใส่จักหน่อยมีรสชาติ แค่นั้นแหละพี่น้อง เวลาเรากินเราสิได้มีรสรสชาติจักหน่อยสินะ รสชาติอันของเกลือในแป้งน่ะจักหน่อยมันสิได้บ่บ่มีแต่รสชาติหวานหลายพี่น้องคะ นะพี่อิงก็ บ่มีเคล็ดลับอีหยังดอก ที่เฮ็ด เฮ็ดอันอันนั้นเฮ็ดอันนี้ได้นี่ก็คือเป็นคนมักกิน เป็นคนชอบกินแต่ไม่กินเยอะ กินน้อย แต่ชอบแล้วก็ชอบทำขนมขนมอันกับคงกับเขาเนี่ยพี่อิงเป็นคนมักกินนะคะ แต่ว่าพี่อิงไม่ได้กินหลายเด้บ่เป็นคนกินหลาย แต่เป็นคนมักกินกินจับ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 แล้วก็อิ่มเสียแต่เป็นคนมัก มักเฮ็ดแต่เป็นแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะ เป็นเด็กน้อย ตำพริกแกงสิพี่น้องเอ้ยพริกแกงก็ตำเอง ขนมอยากกินหยังก็เฮ็ดเองเนาะ สมัยพี่อิงห้าสิบกว่าปีที่แล้วมัน มันบ่มีแนวบ่มีหม่องซื้อแหม คือเป็นคือพี่อิงบ่ มันจะไม่มีหม่องซื้อเด้บ่มีบ่อนซื้อพี่น้อง มันบ่มีหม่องซื้อ จักอีซื้อจั่งใดจักไปซื้อหม่องใดร้านค้าก็มีบ่กี่ร้านขนมก็ จำกัดจั่งซี้ล่ะก็มีจั่งขนมที่พี่อิงเฮ็ดนี่ล่ะ เอาแป้งมาโม่พร้อมเด้ อยากกินก็ต้องมาแป้ง อยากกินแป้งข้าวเจ้าก็ มาแป้งข้าวเจ้า ถ้าอยากกินขนมแบบนี้ก็ต้องมาแป้งมาข้าวเหนียวแล้วจั่งไปโม่ เอามานั่นเป็นแป้งเอาจั่งซี้น่ะ มันบ่มีแป้งสำเร็จรูปขายก็แฮ่งบ่ค่อยมีปานใด มีแต่แป้งมันสำปะหลังล่ะค่ะ อันสำเร็จรูปขายน่ะ สมัยพี่อิงน่ะ อยากเฮ็ดแป้งอันข้าวเจ้าก็โม่เอาแล้วก็ โม่แล้วก็มาใส่ถุง ใส่ถุงอันผ้าขาวนะคะ เพิ่นเอิ้นถุงผ้าขาวเนาะถุงผ้า กรองเอาน้ำออกเหลือแต่ตอนแป้งเสีย สมัยพี่อิงเป็นคือพวกพี่อิงเนี่ยเป็น ยังอยู่ในสมัยโบราณอยู่พี่น้องจ๋า <laughs> เว้าไปเว้ามากะ ยังเป็นคนในยุคสมัยโบราณอยู่เนาะบ่ได้เป็นคนยุคสมัยใหม่ ฟังไปแล้วก็อย่าอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อฟังยายอิงเว้าเว้าให้ฟังเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง เอาเดี๋ยวพี่อิงสิอัน จบ คลิปนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังใดเฮาจังมาต่อกันจักหน่อยนึงเนาะพี่อิงสิขอรับโทรศัพท์จักแป๊บนึงก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดต่อเดี๋ยวจะต่อใหม่